สวัสดีครับนี่ก็อยู่กับช่องส่องสิสายหาสาระนะครับ วันนี้ก็จะมานำแอปใหม่นะครับอ่าเนี่ยเป็นแอปค่ายเดียวกันกับ Gamee นะครับอ่ะก็มาดูกันนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับอ่า Get Free GMEE Token นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมกดอ่า Get Mining App นะครับ มันก็จะเข้าในส่วนของอ่า Play เอ่อ Google Google Play Store นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ อันนี้เพิ่งเปิดตัวมานะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะ มียอดดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่งแสน ครั้งนะครับ แอปเปิดตัวเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับ วันนี้ ยี่สิบสาม นะ อ่ะ ก็เพิ่งวันที่ สาม นะครับ ก็เปิดไป อ่าสำหรับแอปนี้เนี่ยมันสมัครนะครับ มัน มันจะขึ้นมาให้สมัคร สมัครได้ทั้ง Facebook แล้วก็ อ่า พวก Gmail นะครับ แต่ว่าถ้าจะเข้ามาได้ก็คือมันต้องใส่โค้ดก่อนนะครับ อ่ะ ก็ฝากโค้ดด้วยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นชื่อของผมนะ Ad Intarasit นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะคัดลอกแล้วก็แปะข้างล่างให้นะครับ อันนี้จะได้จากเพื่อนๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ มันก็จะมีเกมให้เล่นนะ อันนี้ก็เพิ่งแกะมานะครับ อ่า ยังไม่รู้ว่ามันจะถอนเข้าอะไรนะ อ่า ผมคิดว่าน่าจะมีในส่วนของ PayPal นะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะ แล้วก็ อ่า เงิน เงินดิจิตอลนะครับ อ่า คริปโต คริปโตเคอเรนซีนะ น่าจะมีนะครับสำหรับตัวนี้ เป็นค่าเหรียญใหม่นะ อ่ะ ตัวนี้ก็น่าจะคำนวณจากอินเทอร์เน็ตของเรานะ ถ้า ถ้าผมพูดไม่ผิดนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่า ตัวนี้ยัง ยังไม่เปิดตัวอย่างทางการนะครับ ก็รอลุ้นเหมือนกันนะว่ามันจะเพิ่มอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ผมได้มาหนึ่งเหรียญละ แต่ว่ามันมีเวลาเหมือนมีเวลาจำกัดอะไร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่แหละ อ่า มันครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ อ่า กด อ่า เริ่มสตาร์ทใหม่นะครับ เพราะว่านี่ผม ผมเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้ว แล้วผมก็เพิ่งกดใหม่นะครับ กดใหม่ไป สอง ชั่วโมงที่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง อ่า GMEE นะครับ ต่อชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ผมได้มาหนึ่งละ ก็รอลุ้นไปนะครับ เราสะสมไปเรื่อยนะ อ่า สำหรับตัวนี้นะครับ มัน มันบอกว่า อ่า กิจกรรมขุดเนี่ยมันจะจบวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ แล้วก็รีบมาเล่นกันนะ อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจรอ รอหลายๆช่องนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์ เพราะว่ามันก็เพิ่งเปิดด้วยแหละนะครับ มันก็มีเกมให้เล่นนะ แต่นี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้คะแนนไหมฮะ อืม ผมก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกัน เดี๋ยวลองเล่นไปก่อน อ่ะ กิ้งไป มาช่วยอะไรวะเนี่ย อ้าว กิ้งขึ้น อ้าว กิ้งขึ้นไม่ได้ คืออะไรวะเนี่ย โอ้โห เลื่อนยากมากเลย อือหือ โอ้โห แล้วเมื่อกี้ อ๋อ มันต้องลาก อ่ะ ก็ยังขึ้นไม่ได้ อ๋อ ได้ละ อ้าว ตก อ้าว แล้วก็ลบ อ๋อ มีวาร์ปตรงนี้นะครับ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห โดนเสียบ เรียบร้อย อ้าว อ๋อ มันหมุนได้ทุกรอบนี่หว่า เอา เฮ้ย มันมีช่องลงตกเลยอ่ะ อ้าว เรียบร้อย เวรกรรม อืม ผมทำอะไรของผมมาเนี่ย เดี๋ยวขอปิดเสียงเกมอ่ะ อ้าว อือหือ ยากเหมือนกันนะ โอ้ย กด หมุนไม่ทันนะ อ่ะ หมุนไปก่อน นั่นไง เกือบตกละ โอ้โห ต้องหลบเลเซอร์ อือหือ อ่ะ ผมต้องวิ่ง เฮ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว ตก อื้อหือ เวรกรรม เฮ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย อึ๊บ อืม โอเค มาได้ละ อ้าว โอ้โห เลื่อนไปไวอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย อ๋อ สไลด์มาเลยไหม เอ้า อือหือ สงสัยผมไม่ได้เก็บคะแนนสักทีอะ ดูมันสไลด์ เฮ้ย เอ้า โอ้ย อืม ตายไปสิบหกครั้ง อ่ะ เหลือเวลาข้างบนตรงนี้นะครับ เหลืออีกหนึ่งนาที อ่ะ เวลาตรงนี้ ซึ่งผมไม่ได้คะแนนอะไรแล้ว อือหือ แล้วมันหยุดไม่ได้ด้วย คะแนนไม่มีให้หักแล้ว อ่ะ สไลด์ไป อืม ไอตัวข้างหลังมีอะไรบ้าง อ่ะ เวลาหมดนะฮะ ได้มาร้อยสิบแล้วมันเพิ่มอะไรเนี่ย โอ้โห เขาเลขสามร้อยสี่สิบ กดออกนะครับ อืม น่าจะไม่เพิ่มคะแนนอะไรนะ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาเล่นไว้ก่อนเนาะ อันนี้มันก็เพิ่งเปิดตัวนะครับ ผมก็ยังไม่ทราบรายละเอียดสักเท่าไหร่นะ ในส่วนของโปรไฟล์ก็ยังไม่มีอะไร อ่า มี อ่า Discord Group ด้วยนะครับ มี Twitter นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ ก็รอลุ้นไปนะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วน่าจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ อ่ะ โอเค ในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ